อันนั้นมันจระเข้หรือว่า ตัวเฮ่ ตัวเฮ่หรือจระเข้ ถ้าใช้ไม้กวาดเนี่ย กวาดปกติเนี่ยโอ้มันจะนานมากแล้วก็กินแรงเยอะมาก บางจุดไอ้เครื่องเป่าลมนี่ก็เป่าไม่ไปหรอก มันไม่ได้ดีไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้องอาศัยซึ่งกันและกัน สุดท้ายแล้วถ้าเราไม่ได้แบ่งแยกว่าใคร รุ่นใหม่รุ่นเก่า เรา มองไปที่ตัวผลงาน ที่มันเกิดจากแนวคิดของเก่ากับของใหม่ เมื่อมันถูกใช้งานอย่างที่มันควรจะเป็นอย่างเต็มประสิทธิภาพ ผลงานนี้ก็เปรียบเสมือนประเทศชาติ ถ้าคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่ร่วมมือกันทำหน้าที่ ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ มันก็จะได้ผลงานและทุกคนก็ได้ใช้สถานที่ที่สะอาดร่วมกัน สถานที่เล็กๆที่ผมนั่งอยู่นี้มันก็เปรียบเสมือนประเทศไทยของเรา ไอ้ไม้กวาดเนี่ยคนรุ่นเก่าไอ้เครื่องเป่าลมนี่คนรุ่นใหม่ ถ้าต่างคนต่างช่วยกันทำ บ้านของเราที่เราอยู่เนี่ยมันก็จะสมบูรณ์ สะอาด เรียบร้อย อยู่แล้วก็มีความสุข เห็นก็สบายตาสบายใจ ขณะที่ที่มันเป็นลานโล่งๆเนี่ยเราใช้เทคโนโลยีของคนรุ่นใหม่ มันก็จะทำให้ลานกว้างๆที่เคยใช้ระยะเวลานานสะอาดได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมาก แต่บางจุดที่ งานไม้กวาดสามารถทำหน้าที่ได้ดี เราก็ใช้ไม้กวาด นี่ บันไดเล็กๆนี้ที่วัดนี้ก็เปรียบเสมือนกับประเทศไทย แล้วเราก็ เป็นคนที่อยู่อาศัย ถ้าไม่ทำอะไรเลยบ้านมันก็สกปรก แต่ถ้าเราเกี่ยงกันเอ็งก็ไปทำสิ เอ็งก็ไปทำสิ แต่ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งคิดที่จะหยิบ และจับมันขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเพื่อให้มันสะอาดขึ้น มันก็เป็นเรื่องที่ดี มันอยู่ร่วมกันเนี่ยสองตัว มันก็ไม่ได้กัดกัน เนี่ย มันก็ไม่ได้กัดกัน แต่ถ้า ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ไอ้ดำมันเป็นนักสู้เหมือนกันเนี่ย มันก็อาจจะอยู่ร่วมกระไดนี้เดียวกันไม่ได้ ใครเขาจะมู เขาจะหลง เขาจะอะไร คือมันก็เรื่องของเขา เขาวุ่นวายของเขา เขางมงายของเขา แต่เมื่อไหร่ที่เราเอายก มาวิพากษ์วิจารณ์ มันไม่ดีอย่างนั้น ไม่ดีอย่างนี้ มันมิจฉาทิฏฐิอย่างนั้น มิจฉาจิตเราเนี่ยหลงเข้าไปงมงายกับความงมงายของคนอื่น เพราะฉะนั้นก็คือความเชื่อส่วนบุคคลของเขา เราก็สามารถเป็นเพื่อนและอยู่ร่วมโลกกันกับเขาได้ อย่าไป วิพากษ์วิจารณ์ ไปยกตัวเองข่มคนอื่นว่าเราเนี่ยปฏิบัติ ถูกต้องที่สุดแล้ว เป็นสัมมาทิฏฐิที่สุดแล้ว คนอื่นเขามิจฉาทิฏฐิหมดเลย หลงหมดเลย ไปดูนรกสวรรค์ดูนะ ไปว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างง้น คือเราจะปฏิบัติถูกคนเดียวแนวทางเดียวสายเดียวเลยเหรอ ผมว่า วัดเล็กๆน้อยๆ หลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อหลวงพี่ที่ตาม วัดที่ไม่ค่อยดังอย่างเงี้ย ไม่ใช่มีชื่อเสียงอะไรมากมายเงี้ย ก็ผมสังเกตดูก็ไม่ค่อยมีคนอยากจะมาทำบุญเลย ก็มีแต่ชาวบ้านคุณตาคุณยายแก่ๆในพื้นที่อะไรเงี้ยนะ แต่สังเกตดูว่าวัดดังเนี่ยจะมีแต่คนแห่กันไป กระจุกตัวอยู่ที่เดียว ซึ่งมันก็แล้วแต่นะศรัทธาที่ไหนก็ไปที่นั่นนั่นแหละ ผมก็อยากทำให้เห็นความสำคัญ ของวัดอื่นๆบ้าง วัดที่เป็นวัดบ้าน เขาอาจจะไม่ได้เป็นวัดปฏิบัติอะไรมากมายหรอก แต่คุณลองคิดว่าถ้าทั้งประเทศไม่มีวัดบ้าน มีแต่วัดปฏิบัติ มีแต่พระแบบดีพระอรหันต์เลย มีแต่พระธาตุ คุณว่าจะเหลือกี่วัด เราเกิดมาเนี่ยเราก็ค่อยๆฝึกฝนผ่านอุปสรรคผ่านอะไรต่ออะไรผ่านเรื่องผ่านราวกว่าท่านจะสำเร็จใช่ไหม ให้การสนับสนุนวัดเล็กวัดน้อยบ้าง ไม่ได้ให้ด้วยเงินอย่างเดียวก็ได้ เราใช้แรงกายแรงใจเรา เข้ามาล้างห้องน้ำสักห้องหนึ่งก็ได้ ไม่ต้องแบบโอ้ยขยันจนเราเหนื่อย ห้องน้ำในวัดมี100ห้อง ทำมัน100ห้อง ทำได้ก็ดี ห้องหนึ่งแต่ทำแบบใจเต็มๆอ่ะ เต็มๆแบบฉัน เต็มใจที่จะทำมันมาก เนี่ยผมก็ไม่ได้สามารถที่จะเป่ามันหมดหรือกวาดหมดทั้งวัด ผมก็ทำได้แค่ส่วนหนึ่งตรงนี้นะครับ เราก็ทำในจุดที่เรา ทำไหวแล้วเราก็แฮปปี้กับมัน บูรณะทนุบำรุงพระพุทธศาสนาในจุดเล็กๆ แต่ว่าถ้าจุดเล็กๆตรงเนี้ยช่วยกันหลายๆคน มันก็จะเป็นพลังที่ใหญ่ พลังที่ใหญ่ไม่ได้ไปกระจุกอยู่ที่วัดใหญ่วัดเดียว หรือวัดใหญ่ไม่กี่วัด แต่เป็นพลังที่ใหญ่ในระดับประเทศ เหมือนคุณมองประเทศไทยจาก Google Map คุณเห็นประเทศไทยเป็นรูปประเทศไทยใช่ไหม แต่ถ้าคุณซูมลงไปที่วัดใดวัดหนึ่ง จังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง คุณก็เห็นเฉพาะแมปของวัดนั้น อันนี้ยังไม่ได้มีขนมให้มันเลยนะ พอลงจากรถปุ๊บมันก็มา พอลงจากรถปุ๊บมันก็มารอที่หน้าประตูเลยไม่ได้รู้จักกัน แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกๆที่ที่ผมไปนะ พอจอดรถปุ๊บหมามันจะมานอนรอที่หน้าประตูไม่รู้มันรู้ได้ยังไงว่าเรามีขนม ถวายเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ไปที่หัวแถวอะ เพราะว่าเรา รู้ว่าท่านเป็นอริยะ เป็นพระธาตุเราก็ทำบุญกับท่านเต็มที่ เพราะว่าท่านเป็นเนื้อนาบุญ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วที่ถูกแล้ว ก่อนที่ท่านจะมานั่งหัวแถวอะท่านก็นั่ง ปลายแถวมาก่อนถูกไหม เราสนับสนุนนี่ก็มีตั้งหลายอย่าง ให้กำลังใจให้ความเคารพอ่อนน้อม เหมือนให้ท่านใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเราก็ได้ของเราเองอยู่ใน มงคล 38 นั่นแหละ แล้วมันก็เป็นมงคลชีวิตอย่างหนึ่ง มันก็ต้องฝึกต้องขัดเกลาเพื่อ อะไรที่มันหยาบๆให้มันดีขึ้น ใบไม้ที่มันรกๆพอเราเป่าเราขัดเราถูเรากวาดไปเรื่อยๆที่มันรกๆมันก็ค่อยๆสะอาดขึ้น แต่ไม่ใช่ว่ามันจะหมดทุกใบ เนี่ยทั้งกระไดเนี่ยยังเหลือใบไม้ปะปนอยู่แปะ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 อยู่เห็นไหม มันไม่ได้หมายความว่าเราทำความสะอาดแล้วกิเลสเราหมดเลยทีเดียว แต่ถ้าเราขึ้นไปเก็บอีกทีอ่ะมันก็จะสะอาดขึ้น มันไม่ได้ว่าทำทีเดียวแล้วก็อุ๊ย เนียบเลย นะ ก็เหมือนกันกับพระที่ท่านเพิ่งบวชเพิ่งฝึกเพิ่งปฏิบัติ พระเล็กพระน้อยเนี่ยท่านก็เหมือนกัน ตัวเราเองยังมีผิดพลาดเลยถูกไหมไม่ได้มีแบบถูกต้องอะไรไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าถ้าเราถูกหมดแล้วเราก็เป็นพระอรหันต์ไปแล้วไม่ต้องมาเกิดแล้วเรามาเกิดอยู่แปลว่าเรายังมีกิเลสเยอะแล้วเราก็ยังทำผิดพลาดอยู่ ผิดพลาดยังไงก็อย่าให้มันเกินขอบเขตของศีลห้าเท่านั้นเอง มันเป็นหนทางเอาตัวรอดไม่ได้เกี่ยวว่าใครดีใครชั่วใครเลวใครทำได้ก็เป็นผลกับตัวเอง มีสวรรค์นิพพานเป็นที่ไป ก็พ้นทุกข์ตัวเองไม่ใช่ว่าคนอื่นมาพ้นกับเราใครไม่ทำก็แล้วแต่ก็เรื่องของเขา มันไม่ใช่เป็นการทำว่าอุ้ยฉันดีกว่าเธอเธอดีกว่าฉัน คือเราไปที่ไหนก็ตามอ่ะอย่าไปว่าสำนักไหนเขาเลยว่าเขาปฏิบัติ ไม่ตรงอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นอ่ะเราเข้าไปเนี่ยเราก็เฉยๆได้ไหมเราไม่ต้องเอาความคิดวิธีการของเราไปสอดแทรกว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้สิอย่างนั้นอย่างนี้สิ คือเราไม่ต้องไปว่าใครเขาได้ไหม ไอ้นี่ผิด ไอ้นี่ผิด นี่ผิด นี่ผิด นั่นก็ปฏิบัติผิด นี่ก็ปฏิบัติผิด นี่ก็หลง นี่ก็หลง นี่มิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิ นี่ไม่ตรงตามพระไตรปิฎก โน่นนี่นั่น คนที่รู้จริงๆเขาจะไม่มีลักษณะอย่างเงี้ย เพราะมันไม่ได้หมายความทุกคนจะมาปฏิบัติแนวทางเดียวกันหมด ฟังไว้ แต่เอาไม่เอานี่อีกเรื่องหนึ่ง อะไรที่เขาขัดแย้งกับเรา เราก็ฟังบางทีมันก็ไม่ค่อยลื่นหูหรอก ขัดขัดหู แต่ถ้าเรามีสติทัน เราก็จะเห็นใจตัวเองแล้วว่ามันขัดหูขัดตา ระงับแล้วก็ปล่อย ปล่อยนี่ไม่ได้ว่าต้องไปบังคับมันปล่อย มันปล่อยของมันเอง คำใหม่มา ประโยคใหม่มา มันก็เข้ามา แล้วก็ฟังพิจารณา แล้วมันก็ปล่อย มันก็เป็นแบบนั้น แต่ถ้าเราไม่มีสติ แล้วมันก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง เถียงไปเถียงมา เถียงธรรมกันอ่ะ ผู้รู้ธรรมเถียงธรรมกันอะไรอย่างนั้นอ่ะ อย่างที่เห็นเห็นกันอ่ะ กูถูกอย่างเดียวเลยอ่ะ คนอื่นจะผิดหมดเลย <laughs> แล้วเดี๋ยวตอนนี้ผมจะกวาดให้เสร็จหน่อย ตรงนี้เฉพาะตรงนี้นะ